ค่ะคุณผู้ชมคะเรามาดูกันที่เรื่องของโรคตาเสื่อมนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นโรคที่เป็นกันเยอะนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นในกลุ่มที่อายุน้อยลงมากขึ้นทุกวันทุกวันนะคะเนื่องจากมีการใช้สมาร์ทโฟนนะคะอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือหรือว่าการจ้องจอคอมพิวเตอร์นานๆนะคะก็มีโอกาสที่จะเกิดจอประสาทตาเสื่อมก่อนวัยอันควรได้นะคะวันนี้นะคะปลายอยู่กับท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์วิริยะจิตราค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีจ้ะปลา
ค่ะต้องเรียนถามอาจารย์ถึงโรคตาเสื่อมค่ะโดยธรรมชาติค่ะปัจจุบันนี้คือเกิดจากอะไรคะอาจารย์
ครับพอพูดคำว่าเสื่อม ก็คงจะคิดถึงว่าการใช้งานเยอะเกินไป
ค่ะ
และการใช้งานเยอะเกินไปก็เกิดขึ้นในผู้สูงอายุนะครับผู้สูงอายุ
สูงวัยค่ะ
อายุมากขึ้นก็เสื่อมมากขึ้น แต่อย่างที่ปลาบอกเมื่อกี้นี้ปัจจุบันนี้ไม่ต้องสูงอายุแล้วแหละนะวัยรุ่นก็ตาเริ่มเสื่อมแล้ว
ค่ะ
เพราะใช้สมาร์ทโฟนนะฮะ
สมาร์ทโฟน
ไม่ว่าจะนั่งอยู่ในรถไฟใต้ดินหรือ บี ที เอส
ค่ะ
หรืออยู่ในระหว่างใน รถแล่นกลางถนนก็ใช้แต่ iPhone ยิ่งใช้เวลาที่มีการเคลื่อนไหวสายตาก็ต้องใช้มากขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นตามก็จะเสื่อมเร็วขึ้นเร็วขึ้น
ค่ะ
ทีนี้ เดิมทีเนี่ยเราบอกว่าไอ้เรื่องของตาเนี่ยเป็นเรื่องของโรคนะเกิดขึ้นจากโรคอะไรได้อะไรเยอะแยะนะครับต้นเหตุมันมากมาย แต่ปัจจุบันเนี่ยนักภูมิคุ้มกันวิทยาเขารู้แล้วล่ะ ว่าโรคของในตาเนี่ยไม่ว่าวุ้นนั้นวุ้นตาเสื่อมก็ดีตาแห้งก็ดีต้อหินก็ดีต้อกระจกก็ดีม่านตาอักเสบก็ดีจอประสาทตาเสื่อมก็ดี
ค่ะ
หรืออาการอื่นๆเกี่ยวกับดวงตาก็ดี มันเกิดขึ้นเนื่องจากว่า เรามีการสร้างภูมิคุ้มกันมากเกินไป คือเม็ดเลือดขาวมีการหลั่งสารที่ทำให้เกิดที่เกิดก่อให้เกิดการอักเสบ
ค่ะ
หรือที่เรียกว่า pro-inflammatory cytokine ภาษาฝรั่งนะฮะ
ค่ะ
เมื่อมันมากเกินไปมันทำให้เกิดการอักเสบทำให้เกิดความเสื่อมนะครับ เมื่อเรารู้เช่นนี้ ถ้าเรา สามารถทำให้ กลับสู่ภาวะปกติได้ ทำให้เม็ดเลือดขาวหลั่งสารปกติได้
ค่ะ
อาการเหล่านี้ก็จะตอบรับก็จะสามารถที่จะจัดการได้อย่างสะดวกสบายง่ายๆเลยใช่ไหมนะครับซึ่งเราสามารถที่จะปรับสูตร
ค่ะ
แล้วไปไปลดอาการเสื่อมนั้นโดยการไปลดการหลั่งสาร ที่ออกมาจากเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
มากเกินไปให้กลับสู่สภาวะปกติ สารที่หลั่งมากเกินไปโดยทั่วๆไปนะครับมันก็จะมีสาร interleukin หนึ่ง beta
ค่ะ
interleukin หก interleukin สิบเจ็ด
ค่ะ
ที เอ็น เอฟ อัลฟา แล้วก็ interferon gamma เมื่อเรารู้ว่าไอสารเหล่านี้คือต้นเหตุ ถ้าเราต้องการแก้ไขปัญหาเสื่อมของตา เราต้องลดสารเหล่านี้ลงมานะครับ
อืมค่ะ
เราก็พบว่าสูตรหนึ่งของเรานะครับ เราสามารถทำให้ สารเหล่านี้ ซึ่งเป็นสารที่ก่อให้การอักเสบลดลงชัดเจนนะครับ
ค่ะ
เรามีการทดสอบนะในอาสาสมัครที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ เวลาเวลา สิบห้า วันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เปรียบเทียบกับอาสาสมัครที่ใช้แคปซูลแป้ง ซึ่งจะไม่มีฤทธิ์มีเดชอะไรเลยนะครับ แล้วก็วัดออกมาในวันที่ สิบห้า นะฮะเราก็จะพบว่าไอสารที่ทำให้เกิดปัญหา การเสื่อมนะฮะ มันจะลดลงตามที่ลูกศรชี้ไอ้ลูกศรที่ชี้ก็ชี้ในผลที่ได้จากการวัด อาสาสมัครที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับส่วนไอตัวสีชมพูอ่อนก็เป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์แป้ง
ค่ะ
จะเห็นว่าผู้ใช้ผลิตภัณฑ์จากการวิจัยของเรามีสารที่มีปัญหาเนี่ยลดลงทุกกลุ่มทุกลงเกือบหมดเกือบเกือบทุกตัวเลยนะครับ
ลดลง ค่ะ
ที่ที่มากๆก็คือตัว ที เอ็น เอฟ alpha เนี่ยลดลงเหลือถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวนี้คือปัญหาตัวสารตัวนี้ถ้ามันมากไปคือตัวที่เป็นปัญหาหนักหนักมากๆคนที่มีปัญหาจะมี ที เอ็น เอฟ alpha นี่สูงมากด้วยเหตุนี้ครับเราก็จะสามารถเพิ่มคุณภาพชีวิต ของผู้ที่มีปัญหาดวงตาแล้วก็ถนอมดวงตาได้ด้วยเรายังมี สิ่งที่เราทำมาจากน้ำมังคุดนะฮะ
ค่ะ
เราจะมีการลดสาร นะ ที่มีปัญหาตามที่ลูกศรชี้ลงไปชัดเจนมากเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลกินน้ำน้ำนี่ก็ใช้แทนด้วยสีสีเงินเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะเห็นว่าสารมีปัญหาเนี่ยมันลดลงไปเพราะในการถนอมดวงตาเนี่ยก็เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ขณะเดียวกันก็จะมีการเพิ่มอีกตัวหนึ่งขึ้นมาไอ้ตัวสุดท้ายนะฮะ
อืม
ตัวที่เป็น interleukin สิบแปด
อันนี้เพิ่มใช่ไหมคะอาจารย์
เพิ่ม จากการดื่มน้ำมังคุดของเราวันที่ สิบห้า มันทำได้อย่างนี้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นประการแรกทีเดียว อาการเสื่อมของดวงตามันจะหายไป อาการเสื่อมที่เกิดขึ้นต้อกระจกต้อหินวุ้นตาเสื่อมอะไรเนี่ยมันจะดีขึ้นจากการดื่มน้ำมังคุดแน่นอน
ค่ะ
แล้วแต่ตัว interleukin สิบแปด ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆทีเดียวนะครับ คือเดิมทีเนี่ย เวลา จอประสาทตาเสื่อม เราต้องใช้ การฉีดสาร แอนตี้ ที เอ็น เอฟ เข้าไปในในลูกตา
อืมค่ะ
นะครับ เพื่อไปหยุด ไม่ให้มีเลือดไหลออกจากจอประสาทตา เพราะว่าถ้าจอประสาทตาเสื่อมเป็นจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียก
ค่ะ
หากมีเลือดไหลออกมาแล้ว เราจะบอด
อืม
ตาจะบอด
ค่ะ
นะวิธีการ ระงับไม่ให้มันเกิดขึ้นก็คือใช้สาร แอนตี้ ที เอ็น เอฟ เมื่อกี้นี้เราบอกว่าลดเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ แต่เขาจะใช้สารซึ่งเขาพัฒนาขึ้นมาแล้วก็ฉีดเข้าดวงตา
ฉีดเข้าไปค่ะ
เพื่อจะป้องกันไม่ให้เกิดอาการตาบอดจากจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียก ซึ่งเขาแต่ละครั้งมันก็ต้องเสียราคาเกือบเกือบแสนนะฮะ
อืม
ก็ฉีดไปเดือนหนึ่งอีกเดือนต่อมาหรืออีกสองเดือนต่อมาก็ไปทำอย่างนี้อีกนะฮะไม่ฉะนั้นแม้ตามันก็จะเริ่มมีปัญหาเห็นเห็นไม่ค่อยชัดเจนรูปก็จะบิดเบี้ยวไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งในเวลาอันสั้นนะตาก็จะบอด ต่อมาเขาก็พบว่ามีการพัฒนาสารอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
สารที่อยู่ในระบบภูมิคุ้มกันของเราคือ interleukin สิบแปด นักวิทยาศาสตร์ของไอร์แลนด์ก็ประกาศผลสำเร็จว่าเขาสามารถใช้ interleukin สิบแปด ที่ฉีดเข้าตาเนี่ยมาฉีดเข้าเส้นแทน
อืม
เมื่อฉีดเข้าไปในเส้นแล้วเข้าไปในกระแสเลือดแล้ว
ค่ะ
เขาก็จะสามารถป้องกันจอประสาทเสื่อมชนิดเปียกเขาประกาศผลงานอันนี้ใน สองพันสิบสี่ เมื่อสองปีที่แล้วนี่เองนะครับเมื่อกี้ผมบอกว่าไงนะ
ค่ะ อันนี้เมื่อกี้มาขึ้น
เราดื่มน้ำมังคุด วันละสามร้อยมิลลิลิตรวันละขวดแก้วเนี่ยนะแบบเนี้ยต่อเนื่องสิบห้าวัน
แบบนี้ใช่ไหมคะ ขึ้นไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
มันจะมีเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติปลาดื่ม
ค่ะ
ผมไม่ได้ดื่ม
ค่ะ
ปลาจะมี interleukin สิบแปดในปลามากกว่าผม
ขึ้นมา
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมา
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำคัญไหม
ไม่ต้องฉีด ไม่ต้องเจ็บตัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ไหม
อืม
ขณะนี้ไม่ต้องฉีดเข้าตา
อืม
ไม่ต้องฉีดเข้าเส้นก็ต้องบอกว่าอย่างนี้สารที่ฉีดเข้าเส้นยังอยู่ในระหว่างการพัฒนา
ค่ะ อืม
นะเขาพิสูจน์แล้วทดสอบแล้วชัดเจนผลการวิจัยออกมาแล้วชัดเจน
ค่ะ
ว่า interleukin สิบแปดถ้าหากไปในเส้นป้องกันจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียกได้แน่นอน
อืม ค่ะ
นะแล้วอะไรเกิดขึ้นล่ะน้ำมังคุดที่เราทำขึ้นมา
อืม
Apple Essence เนี่ย
ค่ะ
ปรุงด้วยสูตรที่เราต้องการให้มีการดูแลสุขภาพโดยการปรับภูมิสมดุลเนี่ยมันมีประสิทธิภาพอย่างเนี้ย
อืม
เพิ่ม interleukin สิบแปดขึ้นมาให้ในร่างกายของเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันที่สิบห้านี่คือมรดกของชาติไทยถูกไหม
<chuckles> ค่ะ
ผมก็อยากจะชวนท่านผู้ชมซึ่งเป็นคนไทยร่วมกันดีใจด้วยกันภาคภูมิใจนี่คืองานวิจัยชิ้นแรกของโลกที่ยืนยันว่ามังคุดของเราจะมีคุณสมบัติพัฒนาออกมาสามารถป้องกันจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียกไม่ทำให้เกิดโรคตาบอดได้
อืมค่ะ
ครับ
เป็นชิ้นแรกและชิ้นเดียวของโลกเลยนะคะอาจารย์
ครับแล้วเราก็ประกาศผลงานนี้ต่อสาธารณชน
ค่ะ ค่ะ
ในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันสิบห้า
เดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาชมช่วงหน้ากันเลยค่ะ
เป็นคนที่ใช้สายตาเยอะ เมื่อก่อนนี่จะทำงานพวกงานฝีมือขายอะค่ะ
อืม
พวก
ใช้การประดิษฐ์ประดอย
ใช่ค่ะ ใช้สายตาแล้วก็จะชอบทำงานตอนกลางคืน
อา
เพราะทำตอนกลางคืนนี่จะได้งานเยอะกว่าตอนกลางวันค่ะ
ทำไมต้องทำกลางคืนนะครับ
เพราะตอนกลางคืนมันจะสบาย
เงียบ
มันจะเงียบจะมีสมาธิมากกว่า
แต่มันมืดนะครับ
ใช่ค่ะ มันมืดเพราะฉะนั้นจึงทำให้สายตาเสียเร็ว
อ๋อ
คือมันจะปวดจะปวดตาง่าย จะพร่าตาง่ายก็การมองก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็จะเบลอเร็ว
อืม
คือมองมองไปประมาณสักสามสิบนาทีสี่สิบห้านาทีนี่ก็จะเบลอพอเริ่มเบลอเราก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆแต่จะไม่ใส่แว่นจะใช้การโดยการขยับมือออกไปอะค่ะ
อ๋อคือระยะใกล้เนี่ยไม่ชัด
ค่ะ ไม่ชัดแล้วเราก็ขยับ
ต้องค่อยๆยื่นไปเรื่อย
ค่อยๆยื่นยื่นยื่นจนสุดแขนมองไม่เห็นถึงไปตัดแว่น
ๆครับ
ดูรายการรายการหนึ่งเขาบอกถ้าถ้ามันมีวุ้นอ่ามีอะไรที่อยู่ในตาเป็นเหมือนเป็นหยากไย่หรือเป็นจุดอะไรในตาเนี่ยอาจจะเป็นโรควุ้นตาเสื่อม
อืมอืม ซึ่งก็เป็นด้วยเรา
ซึ่งก็เป็นค่ะ
ทั้งสายตายาวแล้วก็มองแล้วเหมือนมี
แต่ แล้วก็วุ้น มีหยากไย่มีอะไร
เยื่อหยักไย่
ค่ะมีลูกน้ำลอยในตาไปมาไปมา
เป็นสองข้างหรือข้างเดียวครับ
สองข้างเลยค่ะ
เยอะไหมฮะ
ตอนที่ไปหาหมอนั่นคือเรามองไปนี่มันจะมีประมาณยี่สิบสามสิบนะคะมันจะหนาๆเป็นลอยไปลอยมาเป็นจุดๆยี่สิบสามสิบเส้นนะคะ
อืมอืม อืมอืมอืมก็ก็มองตอนไหนก็เห็นตลอด
ก็เห็นค่ะเห็นค่ะแล้วมันจะรำคาญโดยการมองก็คือมันจะไม่ชัดมันจะเหมือนมีอะไรไปจุดตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ไปเขี่ยอะไรก็ไม่ออกล้างตาก็ไม่ออกไม่หายอย่างเงี้ยค่ะรำคาญสร้างความรำคาญให้
อ่าฮะ รำคาญ คือไหนจะต้องใส่แว่นเพราะว่าสายตายาวขึ้น
ค่ะ
แล้วไหนจะต้องมีอะไรมาบดบังทำให้มองแล้วมันไม่ไม่ใสไม่สวยเหมือนสมัยก่อนที่เรามองนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เริ่มรู้สึกเลยไหมว่าดวงตานี่สำคัญ
เริ่มรู้สึกมากเลยค่ะไปหาหมอหมอก็บอกถ้าเป็นแล้วไม่มีทางหายค่ะนอกจากหยอดตาเทียมแล้วก็คือมันก็จะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม
ค่ะ
สุดท้ายแล้วก็ต้องใช้งานวิจัยของอาจารย์พิเชษฐ์
ใช่ค่ะอยากลองเรื่องวุ้นค่ะ
เออ
เพราะว่าเราเป็นวุ้นหนักเพราะว่ามันมันเริ่มหนาขึ้นค่ะทดลองไปประมาณสักห้าวัน
อืม
ความแจ่มใสความใสของตาเราอ่ะจะชัดขึ้นแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออ่าแพ้แสง
ก็เป็นอาการที่เกิดจากวุ้นในตาเสื่อม
ใช่ค่ะ
อืม
แพ้แสงประเภทที่แบบเดินไปแล้วเหมือนมีดาวมีอะไรมายิบยับยิบยับยิบยับอย่างเงี้ยเลยค่ะ
ครับ
ทานวิจัยผลงานวิจัยแอปโก้ไปเนี่ยความจางของวุ้นจะจางลง
อืมไอ้หยักใยนั้น
จะจางลงค่ะ
อ๋อ
จากที่เคยมียี่สิบสามสิบนี่ก็จะลดลง
บางลง
บางลง
เอ
แล้วก็การแพ้แสงก็จะลดลงก็คือ
อ สู้แสงได้มากขึ้น
ใช่ค่ะจะเราเราดูจากที่ว่าเราเดินไปแล้วเราหลับตาบ่อยตอนนี้ไม่ค่อยหลับตาแล้ว
ครับ อืมอือฮึ
ก็คือ
แล้วสายตายาวล่ะ
สายตายาวดีขึ้นค่ะดีขึ้นค่ะ
ช่วยไหม ดีขึ้นนะฮะ
จากที่เราจะต้องไปเปลี่ยนแว่นเพราะใส่แว่นแล้วยังต้องแบบสุดแขนแต่ตอนเนี้ยไม่ไม่ถึงขั้นนั้นแล้วค่ะตอนนี้
ยังไม่พอนะฮะ เออ
ลดกลับมาแบบ
ระยะปกติแล้ว
ระยะปกติแล้วก็คือถ้าตัวใหญ่ขึ้นไม่ต้องใช้แว่นแล้วตอนนี้
อืมอืม
ขนาดตัวขนาดนี้ก็มองเห็นเป็นเป็นตัวอักษรแต่ว่าไม่ไม่ไม่แจ่ม
ครับ
แต่ยังเป็นเห็นตัวอักษรยังอ่านได้ดีดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยค่ะ
ก็ยังดีนะ อ่าซึ่งเชื่อว่าถ้าทานต่อเนื่องไปก็อาจจะช่วยทำให้อาการเนี้ยกลับมา
ค่ะ อาจจะไม่ต้องใส่แว่นเลยก็ได้ค่ะ
อันนะ
นะ